คลิปนี้มาฝึกการเลี่ยมเต่ากันสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเต่าหลวงพ่อพัดนะครับกับหลวง พ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ เดี๋ยวเต่าทรงค่อนข้างมาใหม่นะครับยัง ผมเพิ่งเคยเลี่ยมนะครับเพิ่งเคยเลี่ยมทรงนี้เป็นครั้งแรกเลย สำหรับหลวงพ่อพัดรุ่นนี้นะครับ อันนี้มาเริ่มก่อนนะครับ เต่าหลวงปู่ พูนวัดไผ่ล้อมนะครับหลวงหลวงพี่น้ำฝนสร้างนะครับ ผมจะใช้นะครับในช่วงของ ตัวประคองไส้ดินสอนะครับ อันนี้คือดินสอกด ศูนย์จุดห้า นะครับผมใช้ ช่วงช่วงตัวประคองเนี่ยครับเป็นตัว สันดาบกับขอบเหรียญนะครับเป็นตัวชิดกับขอบเหรียญมันก็จะได้ ระยะเส้นออกมานิดนึง นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดบล็อกตัวผู้กันก่อนนะครับ นี่เป็นแนวทางการเปิดเปิดบล็อกตัวผู้เราก็จะเปิดแบบ ตามทรงก่อนนะครับสำหรับเต่าลักษณะอย่างนี้เราเปิดตามทรงได้เลยนะครับ นะครับเราก็วาดวาดไป ทั่วเหรียญนะครับลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆวาดไปนะครับใช้เจ้าตัว ขอบประคองไส้ดินสอนั่นแหละครับเป็นตัวสันดาบตัวชิดกับตัวชิ้นงานของเรามันก็จะได้เส้นระยะห่างออกมานิดนึงนะครับ การเปิดบล็อกเราไม่จำเป็นต้องเปิดให้มันชิดเข้าไปเลยนะครับ ขณะนี้ก็จะพอดีนะครับพอดีสวยนะครับ แล้วก็วาดไปปกติของเรานะครับ นี่คือเราจะทำบล็อกตัวผู้ก่อนนะครับใช้แผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลสี ตองใสนะครับสีตองใสแสบตานั่นแหละครับ นะครับเปิดตามทรงไปเลยนะครับอันนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ แนวทางหนึ่งถ้าเต่าคอเขาลักษณะสั้นๆอย่างนี้นะครับเราเปิดตามทรงอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งความพริ้วของปลายขาของเต่านะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเราจะใช้ อะคริลิกสีตองใสนะครับตามแบบฉบับของเรา ทีนี้มาดูของหลวงพ่อพัดนะครับเต่าที่พื้นหลังเขาไม่เรียบนะครับเขามีรูปพระออกมาแล้วก็ จะเป็นการกระโดกกระเดกกระโดกกระเดกไม่เรียบเรา จะขีดเขียนให้แม่นยำเนี่ยยากครับเห็นไหมฮะ เราต้องทำการเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนั่นเองนะครับ เราอย่าอย่าฝืนวาดไปนะครับ เดี๋ยวออกมาไม่สวยนะครับ เราตัดไม้อัด สามมิลเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราเจาะ เจาะในส่วนที่พอดีกับพระที่เขายื่นออกมาหลังหลังเต่านะ เห็นไหมครับ เราเจาะ นะครับ แล้วเราก็วางปุ๊บได้พอดี ทีนี้ไม่ดิ้นแล้วครับ เราก็ใช้ปากกาเปิดบล็อก เห็นไหมฮะ เราก็ใช้ปากกาเปิดบล็อกหนึ่งมิลมาวาดให้มันเป็นบล็อกตัวเมียก่อน ครับ นี่นะครับเรา ต้องทำ เป็นบล็อกตัวเมียก่อนนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่พระเรา มันมี สิ่งยื่นออกมาทำให้พระเนี่ยไม่สามารถวาง วาดบล็อกตัวผู้ได้ เราก็มาทำตัวเมียก่อน ไม่เห็นมีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ ใช้ปากกาเปิดบล็อกที่มีระยะห่างหนึ่งมิล แล้วก็เปิดวาดไปเลย เปิดวาดปกติของเราไปนะครับ ตรงไหนพอที่จะดัดแปลงให้มันเป็นส่วนเว้าส่วน ความเป็นศิลปะ เราก็แต่งเติมได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตามองค์พระเสมอไปนะครับ เราสามารถดัดแปลง เพื่อที่จะให้รูปทรงของบล็อกออกมาได้สวยงามกว่าที่ตามที่เหรียญออกมาก็ได้นะครับ จะเติมความผิวซ้ายผิวขวา อันนี้มันอยู่ที่งานศิลป์ของเรานะครับ แต่อย่าให้มันแตกต่างจาก งานขององค์พระมาก เดี๋ยวมันจะจะไม่สวยนะครับ มันจะผิดพิมพ์นะฮะ เนี่ยครับ อันนี้จะมีระยะห่างจากตัวชิ้นงานด้านละหนึ่งมิลนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้บล็อกตัวเมียก่อน เสร็จแล้วเราถึงค่อยไปหาความ วงในก็คือใช้ปากกาเปิดบล็อก อันอันเดิมนี่แหละครับ ไปวาดวงในเราก็จะได้บล็อกตัวผู้ นะครับ ที่มีช่องไฟหนึ่งมิลหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราได้ตัวเมียแล้ว เดี๋ยวเราไปเลื่อยออกนะครับ ไปเลื่อยแล้วก็ทำบล็อกกันนะครับ ส่วนวิธีการก็ปกติเลยนะครับ เหมือนที่เราเคยทำมานะครับ เราแต่งเติมขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงไหนที่สันไม่ค่อยสวยเราก็ทำเอาได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องตามเสมอไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมขอเข้าทรงก่อนนะครับ ขอทำงานแบบเข้าทรงก่อน ครับ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงตามจินตนาการได้เลยนะครับ แต่อย่าให้ออกนอกในตัวของต้นแบบของชิ้นงานมากเกินไปนะครับ โอเคนี่ครับเลื่อยมาแล้วนะครับเลื่อยดิบๆนะครับ เลื่อยดิบๆมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะได้ระยะห่างช่องไฟก็คือหนึ่งมิล เดี๋ยวเราไปทำบล็อกตัวผู้นะครับก็จะใช้ปากกา เปิดบล็อกวาดวงใน ครับก็ได้บล็อกตัวผู้แล้วนะครับเดี๋ยวไปตัดแต่งก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนมาเลย เนี่ยนะครับ หลังจากเราทำบล็อกตัวเมียเรียบร้อย เราก็มาวาดวงในเสร็จแล้วก็จะได้บล็อกตัวผู้นะครับ ครับ ที่มีระยะช่องไฟ ผมจะใช้ ผมจะทำให้ช่องไฟเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลหน่อยๆนะครับ นี่นี่เป็นเทคนิคของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู มาดูเวลากดออกมาว่าขอบข้างเขาจะใสและสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม้อัดเปิดบล็อกมันค่อนข้างเลื่อยง่ายนะครับเพื่อนแล้วก็มันก็ประหยัดนะครับ แผ่นละสิบห้าบาทนะครับสามสิบคูณสามสิบเซนนะครับมันก็ใช้ได้นานใช้ได้หลายแผ่นนะครับ แล้วก็ทำงานทนความร้อนนะครับบางจังหวะที่เราต้องใช้ลนไฟนะครับไม้มันไม่มีปัญหาครับ ทีนี้แผ่นชิ้นงาน <coughs> เต่านะครับค่อนข้างมีน้ำหนักผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับควรใช้แกนประมาณสี่มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเขาลูกค้าขอเป็นประกายฟ้านะครับเราก็ ใช้สองอันประกบกันก็เป็นสี่มิลพอดีเพราะว่างานสีประกายนี้จะออกมาแค่สองมิลเท่านั้นนะครับ มาดูการวาดแกนเข้าเต่านะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับช่วงหยักช่วงหยักกระหนกที่เป็น เล็บของเต่าไหมครับ ตรงนี้สำคัญนะครับเราจะต้องวาดให้แบบนี้เลยนะครับ วาดตามแบบของเล็บเต่าเลยนะครับเขาจะช่วยพยุงไม่ให้เต่าหลุดแกนนะครับ จุดนี้อย่ามองข้ามนะครับเพื่อนอย่าทำเป็น หลนๆไปเลยไม่ได้นะครับประเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงยึดเหนี่ยวนะครับมันจะทำให้มีโอกาสหลุดแกนได้ง่ายนะครับเพราะว่าเต่านะมันมีน้ำหนักมากนะครับ เกิดแขวนกระทบไปกระทบมาก็อาจจะหลุดแกนนะครับเพื่อน นะครับจุดนี้สำคัญ เดี๋ยวผมจะวาดนะครับวาดตามเล็บมือของเต่าเล็บขาของเต่าทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็ไปค่อยๆฉลุเอา นะครับ ฉลุก็เอาตะไบตาม ตามลายเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวดูชัดๆเนี่ยครับตรงนี้ต้องติดมานะครับ เห็นไหมฮะต้องมีเล็บ ตะไบตามนี้เลยนะครับถ้าไม่มีนี่เก๊ทันทีเลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ ไม่มีนี่หลุดแกนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปตัดเอา อีกองค์หนึ่งก็ลักษณะเหมือนกัน อันนี้จะเป็นประกายม่วง นะครับแผ่นประกายม่วงผมก็ใช้สองมิล เขาแผ่นมันมาสองมิลใช่ไหมครับเอามาประกบกันให้เป็นสี่มิลนะครับสี่มิลจะรับน้ำหนักเต่าพวกนี้ได้ดีนะครับ สามมิลยังมีโอกาสนะครับที่จะหลุดได้ หลังไม่เรียบเราต้องเจาะก่อนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เจาะให้พอดีกับส่วนที่เขาทำให้มันกระเดิดกระเดิดเห็นไหมครับ เจาะไปเลย เจาะเป็นรูมาก่อน แล้วเราก็ค่อยมาวาด ทีหนึ่ง นี่ครับหลักการทำงานขั้นตอนนี้ก็คือเราจะข้ามไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปฝืนวาดเลยมันไม่ตรงแกนนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเขาจะเลยมานะครับ เหมือนเดิม เราก็วาดให้ ให้เป๊ะเลยนะครับ วาดบรรจงเลยครับ บรรจงวาดไปเลย ใช้ดินสอ ศูนย์จุดห้า นะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อยไล่วาดไป ถ้าตรงไหนมีรอยหยักเข้าตามหยักเลยนะครับเพื่อน หยักที่พอเข้าได้นะครับ ก็คือเข้าเลยนะครับ เพราะเวลาที่เราเข้า เข้าแกนมานะครับ เขาจะเป็นตัวช่วยยึดอย่างดีเลยนะครับ จะทำให้งานของเราเนี่ยอยู่ทนทานนานปีนะครับ ไม่มีหลุดแกนนะครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเลื่อยแล้วก็ ตะไบนะครับ ตะไบตามส่วนนี้นะครับ ผมจะเก็บทุกรายละเอียดนะครับ ในส่วนของเต่าถือว่าเป็นงานที่ปราบเซียนมาก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาตามซอกนะครับ ช่วงที่เราตัดแต่งแกนเขาจะเหลือน้อย เหลือน้อยมันมีโอกาสบิดตัว บิดตัวมันก็หลุดแกนได้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตามเล็บตามอะไรเนี่ยครับ มาหมดนะครับ ส่วนโค้งตามเล็บลอจิก เดี๋ยวเราจะมาเข้าแกนกันนะครับ เข้าแกนก็ปกติเลย ใช้การลนไฟให้อ่อนนะครับ ลนไฟให้อ่อนแล้วก็เข้าแกนปกติ แต่ที่สำคัญนะครับ เรามาดูนะครับ เราจะต้องทำให้ขอบชิ้นงานอยู่ตรงกลางแกนนะครับ ถ้าเกิดเราวางเรียบๆนะครับ ขา ขาเต่าจะไปอยู่ขอบล่างนะครับ ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้แผ่นอะคริลิกหนึ่งมิล หนุนนะครับ หนุนให้เต่าเขาสูงขึ้นมานะครับ เขาสูงขึ้นมาจากพื้นหนึ่งมิล อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเวลาเรากดบล็อกเข้าไปขอบของเหรียญเต่านะครับ จะอยู่กึ่งกลางแกน ซึ่งจะช่วยเซฟให้พระไม่หลุดแกนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะได้ตำแหน่งที่ทนนะครับ มีการยึดเกาะที่ดีนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปลนนะครับ ลนตะเกียงกัน ลน เดี๋ยวผมจะตัดภาพมา เร็วๆนิดนึงนะครับ <coughs> เพื่อนๆก็ลนผ่านๆนะครับ อย่าลนแช่นะครับ ลนนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก พออ่อนๆแล้วก็มากด ครับ กดปกติเราเห็นไหมฮะ แค่นี้เราก็จะได้ แกน ชิ้นงานที่อยู่กึ่งกลางแกนนะครับ และห่างจากพื้นนะครับ หนึ่งมิล ครับ รับประกันไม่มีหลุดแกนครับ เห็นไหมครับ นี่ โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวพออะคริลิกเย็นตัวเขาก็จะรัดเข้านะครับ นี่เพื่อนๆมาดูนะครับ เห็นไหมครับ เต่าเขาก็จะ ลึกเข้าไปหนึ่งมิลตามที่เราหนุนแผ่นอะคริลิกนั่นเองนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางหรือขานะครับ เข้าทุกซอกนะครับ อย่างนี้ไม่หลุดแน่ครับเพื่อนๆ สิ่งนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ เข้าทุกซอกนะครับ ตามรอยเล็บของเต่า เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องทำลักษณะนี้นะครับ ถ้าอยากให้งานออกมาดีแล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับ ผมแนะนำเลยให้ทำลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ มาดูอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งฐานเขา เดี๋ยวนะ ฐานเขามันจะไม่เรียบเนาะ โอเค นะครับ นะครับ มาดูหลวงพ่อพัดฐานไม่เรียบอย่างนี้เพื่อนๆจะต้องนะครับ หา หาแผ่นของตัวเมียที่มี รูพอดีพอดีที่จะพอวางได้นะครับ หนุนไว้ ปึ้งนี่ครับ ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ วางนะครับ วางให้บนจะใช้ไอ้ตัววงกลมเล็กกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ เห็นไหมฮะ ให้เขาส่วนยื่นน่ะยุบลงไปข้างล่างใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปลนไฟปกติเข้าแกนเหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้เพื่อนๆใช้ได้กับทุกเหรียญนะครับ ที่ว่ามีหน้ายื่นออกมาแล้ววางพื้นไม่ได้ วางพื้นไม่เสมอนะครับ แค่เราเอาบล็อกตัวเมียตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ วางแล้วก็วางทับ ครับ ตัดมาเลยนะครับ ลนไฟเสร็จแล้วฟึบ แค่นี้เองครับเพื่อนๆนี่ครับบล็อกตัวเมียกด นะครับ กดเสร็จเราทำยังไง เราก็มาจัดให้เขายุบลงไปอีกสักหนึ่งมิล เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้หนุนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นตัวตัวนูนขึ้นมาเห็นไหมฮะ เราก็แค่มากดให้เขายุบเข้าไปอีกหนึ่งมิล นี่ครับ มันก็จะอยู่ระดับกึ่งกลางเลยครับ นี่ครับ กึ่งกลางแล้วเช็คความกึ่งกลางก็แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้วฮะ นะครับ ตามซอกตามส่วนเล็บส่วนโค้งส่วนอะไรนะครับ เรา ทำมาดียังไงมันก็ล็อกอยู่ดีนะครับ ไม่มีหลุดแกนนะครับเพื่อนๆนำไปฝึกฝนในจุดนี้นะครับ อย่าข้ามขั้นตอนในจุดสำคัญตรงนี้นะครับ สิ่งสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้เรา ทำงานออกมาได้ดีนะครับ นี่ครับ ส่วนการเดินน้ำยานะครับ ก็เดินน้ำยาปกติเลย เดี๋ยวเราไปกดฝามาแล้วนะครับ ครับ ฝากดมาแล้วใสแจ๋วเลยครับ ขอบข้างใสปิ้งนะครับ นี่ ครับเล็งให้ดีนะครับเพื่อนๆเดินฝาหน้าก่อนนะครับ การเดินน้ำยาก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเก็บจากพื้นที่ส่วนส่วนพื้นที่ใหญ่ก่อนนะครับก็จะเป็นช่วงที่จะทำหูบัวนั่นเองนะครับ ครับ ครับเพื่อนก็เอาไปฝึกนะครับฝึกฝนกันนะครับทำกันให้บ่อยๆนะครับแล้วก็ มันจะเริ่มเข้าร่องเข้ารอยเองนะครับเพื่อนช่วงแรกๆก็จะ เปิดบล็อกเต่าเนี่ย ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขามีรอยหยักรอยอะไรค่อนข้างเยอะนะครับมันก็ต้องเสียเวลาในการเล็งซ้ายเล็งขวานะครับเหมือนเดิมครับ ใบมีดสี่ใบนะครับสำหรับมือใหม่ใบมีดสี่ใบช่วยคุณได้เยอะครับ ฉีดปกติเลยดึงใบมีดนี่ออกแล้วก็หนีบครับ เบิ่ม นี่ครับ ถ้าพระที่ไม่ต้องระแวงเรื่องหูห่วงนะครับเราสามารถใช้ตัวหนีบที่แข็งๆได้นะครับยิ่งดีนะครับเพื่อนสำหรับผมในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือว่าเขาจะทำให้น้ำยานี่บางนะครับ ตัวหนีบแข็งๆนะครับเห็นไหมฮะ เพราะตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหูห่วงครับปื้มเติมซ้ายเติมขวา สไตล์เรากดดันดึง เห็นไหมฮะ เสร็จแล้ว มือนิ้วชี้ประคองดึงออก ง้างไว้นะง้างไว้ อัดน้ำยาเข้า ครับปล่อยนิ้วชี้หนีบพึ่ง เสร็จมากล้องด้องครับเรียบร้อยแล้วไปหนึ่งองค์นะครับ หนึ่งองค์นะครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็ไปเดินฝาหน้าอีกองค์หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราทำทำพระรอบละสามองค์มันค่อนข้างจะพอดีนะครับทำองค์หนึ่งเสร็จ พักไว้องค์ที่สอง พักไว้องค์ที่สามเสร็จมันก็หมุนหมุนมากลับเดินฝาหลังองค์หนึ่งอะไรประมาณนี้มันจะแห้งพอดีนะครับสามองค์นี่ถือว่ารอบได้พอดีนะครับเพื่อน เหมือนเดิมครับ ดูการลองใบมีดนะครับปลายใบมีดจะมีขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินจากพื้นที่ใหญ่ก่อนนะครับ จุดนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ นะครับ อย่าลืมลองใบมีด ที่เป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับการหนีบไว้นะครับช่วยประคองไม่ให้แผ่นฝามันเลื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆถนัดก็หนีบไว้ได้นะครับหนีบไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาออกนะครับ ปึ๊บอย่างนี้เดินแบบเร็วๆไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เดินสบายๆเลยนะครับไม่มีหูห่วงอย่างนี้ หนีบดันดึง ฟับ ปล่อยน้ำยากด ดันดึง นะครับ ดึงออกประคองไว้ ปล่อยน้ำยาเข้า ปึ๊บ หนีบปึ้งเรียบร้อยครับ อันนี้ทำแบบไปกันเร็วๆนะครับ เร็วเสร็จแล้ว พักไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเดิน อีกตัวหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นรอบของมันเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ ครับวางใบมีดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากพื้นที่ใหญ่นะครับ จากพื้นที่ใหญ่ก่อน นี่ครับ ไล่เข้าไปปื๊ดนิ้วโป้งกดนะครับทีนี้กดปุ๊บ แล้วก็หนีบสบายๆเลยครับ หนีบไปเลยครับ ตัวหนีบอย่างนี้หาซื้อได้ตาม เนี่ยครับร้านทีละเขามีตัวหนีบลักษณะนี้เยอะนะครับตัวหนีบเงินนะครับเพื่อนๆมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีรอยสีเคลือบสีดำพวกนี้ออกมาให้มันติดชิ้นงานเรานะครับ ผมแนะนำตัวหนีบลักษณะนี้นะครับในการใช้งานปกติ ส่วนตัวหนีบดำผมจะใช้หนีบพวกงานสีงานอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ เข็มที่ใช้ก็จะใช้เข็มเบอร์ยี่สิบสี่นะครับส่วนใบมีดที่เดินน้ำยาก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม มิลสเตนเลสแท้นะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเพื่อน เนี่ยครับเรียบร้อย <coughs> นะครับเดินให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเทคนิคการเดินน้ำยานะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าที่หยักน้อยหยักมากนะครับถ้าเราเดินน้ำยาลักษณะนี้รับประกันน้ำยาเต็มขอบทุกเหรียญนะครับ เต็มขอบทุกเหรียญเลย <coughs> เพราะเราหนุนด้วยแผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับ ในการหนุนไว้สูงนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงการเดินน้ำยาของเราให้กลับมาเป็นมืออาชีพได้นะครับเพื่อน โอเคนะครับ มาดูอีกองค์นึงนะครับ เหมือนเดิม ฉีดพื้นที่กว้างก่อนนะครับ การที่เราได้หนีบในพื้นที่กว้างนะครับ ก็จะทำให้น้ำยาเขาบางนะครับ พอน้ำยาบางเวลาเราจะทำงานด่วน มันก็สามารถแต่งได้เร็วกว่าเดิม เพราะว่า มันจะแห้งเร็วนะครับ ครับ เติมซ้าย ครับ กดนิ้วโป้ง ดันตัวหนีบ ดึงใบมีดนะครับ จำจังหวะดีๆนะครับ เติมน้ำยาเข้าไปนะครับ กดนิ้วโป้ง ดันตัวหนีบ ดึงใบมีดนะครับ แล้วง้างช่วยนะครับ ดึงอันนี้ออก แล้วก็เติมน้ำยาลงไป เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับ เห็นเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ส่งภาพมาให้ชม เดินน้ำยาได้ค่อนข้างดีกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดินน้ำยากันดูตามรูปแบบนี้เขาก็สามารถเดินได้เลยนะครับ อย่างผู้ที่ฝึกใหม่หลายท่านนะครับ ส่งภาพมาให้ผมโอเค ถือว่าโอเค เร็วกว่าผมตอน แรกๆนะครับ แรกๆผม ทำช้ากว่านี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแต่งหัวบัวนะครับ แนวทางการแต่งหัวบัว มันอยู่ที่จินตนาการเลยนะครับ อันนี้ผมจะแนะไว้เป็นแนวทางอพอสังเขปนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นสิ่งที่คิด คอยดูว่าสิ่งที่ได้มันจะเป็นยังไง <laughs> ก็วาดตามลักษณะนี้ก่อนนะครับ ขอบข้างก็เป็นการใช้ตัว roller วาดขอบประมาณสองมิลส่วนข้างบนก็ขีดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำสามเหลี่ยมหลังคากระดง แล้วก็วาดหัวบัว นะครับ ลักษณะนี้คือตัวง่ายๆนะครับ ก็คือทำภาพลักษณะนี้เพื่อนๆสามารถเอาบล็อกตัวเมียมาวาดนะครับ วาดอย่างนี้ก่อน แล้วก็มานั่งออกแบบก่อนที่เราจะตัดสินใจเลื่อยก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองฝึกแค่นั้นเองนะครับ ก็คือใช้บล็อกตัวเมียนะครับ บล็อกตัวเมีย นะครับ บล็อกตัวเมียคือตัวจริงของเรานะครับ นี่ครับ เราวาดบ่าขึ้นก่อน แล้วก็วาดหัวบัว เราก็มานั่งออกแบบซิว่าเราต้องการยังไง อันนี้เป็นการเสริมทักษะการสร้างจินตนาการนะครับ เพื่อนๆสามารถออกแบบเองได้นะครับ ขีดบาปึ้ง ขีดบาปึ้ง ทำไงดีเว้ย ทำไงดีเว้ย ให้มันลงมา เอาใส่หยักสักหน่อย หยัก งับ นี่ อย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่เป็นการสร้างจินตนาการให้ตัวเราเองนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ตรงนี้เอาโค้งรับหน่อย นี่คือสิ่งที่คิดนะครับ แต่ถ้าสิ่งที่ได้เป็นไงผมไม่รู้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คิดเอา อันนี้ทำท่าวาดไปก่อนนะครับ ทำท่าวาดไปก่อน อืม นี่ครับ ก็จะประประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่คิดไว้ว่าจะทำอย่างนี้ ครับ มันมีผลดีนะครับ กับการที่เพื่อนได้นั่งวาดจินตนาการ โดยการเอาบล็อกตัวเมียมาวาดก่อนนั่นก็คือผลงานจริงใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ออกแบบในกระดาษนี่แหละ ก่อนที่เราจะไปลงที่ตัวชิ้นงาน นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ออกแบบกันได้เต็มที่เลยครับเพื่อนๆอิสระกับการเลี่ยมพระนะครับ แต่เราก็ให้อย่าให้มันหนีความ เหมือนชาวบ้านชาวช่องเข้าไปมากนักนะครับเอาเอาเอาที่พอประมาณนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่ได้เอาเผินๆก่อน เดี๋ยวมาแต่งทีหลัง ครับนี้ก็เลื่อยออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ครับสิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดมันใกล้เคียงครับ ครับแปะกระดาษกาวก่อนเลื่อยนะครับแปะกระดาษกาวเสร็จแล้วค่อยเลื่อยนะครับเพื่อน มันถึงจะเลื่อยง่ายนะครับหนาสี่มิลกระดาษกาวสักสองแผ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงจะมาแต่งนะครับวันนี้ไม่แต่งแล้วครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ เอาเทคนิคการเปิดบล็อกเข้าแกนมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาก่อนที่เหลือผมคิดว่าเพื่อนๆจัดการเองได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกับการเลี่ยมพระนะครับเดี๋ยวให้มันเสร็จรวมกับเลนก่อนผมจะมารวมคลิปให้ชมกันแน่นอนครับสวัสดีครับ